สวัสดี ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวมาดูต้นพยุงหน่อยจับดูตรงนี้ต้นพยุงวันนี้ซื้อมาต้นละยี่สิบบาทนะฮะก็จะมาทำการปลูกนะฮะเนี่ยอยู่หลังบ้านนะอยู่หลังบ้านยูโร นะ ต้นแค่นี้นะฮะยี่สิบบาทก็ได้ขุดหลุมเตรียมตัวปลูกครับผมเนี่ย ไม้พยุงเนี่ยนะถ้าปลูกไว้ก็ว่ากันว่านะฮะจะมีความเป็นสิริมงคลอย่างมากนะฮะถ้าบ้านไหนเรือนไหนมีติดบ้านไว้นะ วันนี้ซื้อมาห้าต้นนะฮะต้นละยี่สิบบาทห้าต้น มาปลูกได้สี่ต้นนะฮะแนวหลังบ้านยาวไปตรงนี้นะฮะตามหลักสีเขียวเนี่ยนะครับได้ปลูกสี่ต้นนะฮะก็จะปลูก ไว้ดูนะฮะว่ากันว่าราคาก็ดีอยู่ครับช่วงนี้แต่ต่อไปไม่รู้ว่าจะยังไงนะฮะแต่ก็ปลูกไว้ก่อนฮะ ปลูกได้เลย รากสวยเลยมาดูดิ ดู ดูรากเขานะครับรากเดินดีมากเลยฮะที่ซื้อมานะฮะเนี่ยฮะ รากเดินสวยครับผม ตกซะเด้อล่ะ ดูก้นรากเขานะโอ้สวยงามมากเลยฮะ เนี่ย รากเดินดีมากครับผมยี่สิบสองกคหกเจ็ดครับผมเราจะปลูกกันนะฮะ พูดถึงว่าถ้าปลูกไว้ก่อนหน้านี้คงจะดีเนาะ เมื่อตั้งสิบปีที่แล้วนี่ป่านนี้ได้ขายแล้ว อ่ะ ปลูกได้เลย ลึกอยู่เนี่ยถือว่าปลูกลึกอยู่ ยิ่งฝุ่นมันต้องผสมเอา เลย ปลูกไว้ดูเล่น ดัดให้ตรงไว้อย่ามัน
เล่น หูเจริญตา
หาไม้มาตอก มีไหมไม้ ยังไม่มี เดี๋ยวค่อยไปหาไม้มาตอก ตอกมัด ให้เสร็จเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับผม ยี่สิบสองกคหกเจ็ดสวัสดีครับ